ทำอะไรตู้แลสวมาทุกร้อยวาระการตู้วันนี้วันที่อะไรนะครับวันนี้วันที่วันที่อะไรเอ่ยยี่สิบเอ็ดเดือนอะไรครับยี่สิบเอ็ดเดือนเดือนเจ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดเดือนกรกฎานะครับวันนี้เป็นวันที่เรามีการนัดการมิ้งสังสรรค์รับประทานละศีลอดการนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วแต่ว่าเรายังคงดูดูของเรายังคงสับไก่แล้วก็ยังไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าจะได้เวลาแก้บวดแล้วนะทีนี้เนี่ยตอนนี้เราก็มาดูโอ้โหบรรดาพ่อครัวแม่ครัวดูอาหารมาหน่อยสว่าแล้วสวานแล้วเห็นร้านเหสว่าเลยสว่าเดินที่เลยเดินที่เลยกลังอบผัดกัะอยู่อันนี้น้องซาทํส18อย่างแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จสักอย่างนึ่งสมาสมาวันนี้เป็นไงบ้างไครทิมไข่ิมอ๋อม่อันนี้มัน ไปหน่อยความจริงสดมันมีโปรสดมันจะชัดมากเลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นเจ้าแม่เจ้าแม่อาหารอาหารอ้ารอะอะไรมันเป็นเลยเนี่ยนี่คุเข้าไปแล้วครับวันนี้แล้วเราก็มาดูนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้อยู่ที่สถานรับเลี้ยงบ้านชตทีฟนะอันนี้เป็นกำลังทำ ลอลาอันน <gegen violin> <warfare> <Rabbi shoe aside> <left> <arrive> ี้ตั้งตัวมาเต็มต้องต้องจัดต้องจัดเขาหนักๆหน่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ก็พิเศษพิเศษกินท้าผ่านล้เรากำลังหาย้าลานอยู่เรามีป่ะโอ้ดีใ้กินท้าผาก่อนก่อน่ใช่ใช่ใช่ นี่นหะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับคนก็มากันเยอะมากเลยวันนี้นะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหนา้าไปแล้วไดถึงข้างล่างสุอ